ใส่มาดูแล ดอกสองโอ้ยพี่น้อง มันนี่พี่น้อง ตัวเสียบด้วยบัด เอาตรงเด้อ ผมดีกว่า
เขาได้แล้วบัด
ปานนั้นคมแล้ว
ผมคักเลยมันเสียบ เฮ้ยเนื้อบ้านเฮาพอแล้ว เสียบมันนิดหน่อยเนาะ
โอ้ย
โอ้ย ลาบก้อยพี่น้องเอ้ยเนื้อบ้านเฮาพอแล้วเนาะ
งามเนาะ
สิซื้อโอ้ยเนื้อเฮาเนี่ย มันซ้อนเด้
งามเนาะ
อันนี้เฮ็ดนังลงย่าง ซุ่มนี่ย่างพี่น้องเอ้ย หมองมันแซ่บเลยเขาเรียกให้
เขาก็ว่า
โอ้ยซอยจุอันนี้คือซอยจุครับ ซอยหัวมากน้อยบัดนี้พี่น้อง ครับ นี่คือเพียด้วยครับนี่เพียสดเลยใส่ลงไป
บ่ลวกบ่
บ่ลวกเลยสดๆเลย มาเออ
โอ้ย
นี่ก็สุดยอด
เฮ็ดสดๆเลย
แม่น
โอ้ยแซ่บบ่
ว้าย อันนี้ใส่เลือดลงไปหน่อย
จุดไหมครับพ่อใหญ่
ว้าว
นี่เขาสองน้ำเลย ไปแล้ว
อันนี้ดีด้วยพี่น้อง
มันคมปานนั้นบ่
คมเลย
พ่อครัว พ่อครัว มีสิทธิ์สวง
น้ำไม่ปวดด้วย
ข้าวคั่วครับ ใส่หน่อยพี่น้องใส่หลายบ่ได้มันเหนียว ครับใส่ลงไปอีกพริกป่นแล้วแต่ผู้ใดสิมัก รสครับแล้วแต่ใครสิใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายก็แซ่บหลาย น้ำปลา คนเลยพี่น้องคนก่อนหน่อย
พ่อครัวพ่อครัว หม้อนี่จักบาทนี่
หม้อนี่คันมันซื้อเขาเจ้าก็เขาเจ้าสิตักซ้ำนี่ มันไปร้านบางคนที่ผมเคยไปกินกับซ้ำนี่ดอก พอต่อซ้ำนี่ดอกก็80 บาท70 บาท อันนี้คือว่าฟักเอาเด้ครับ ผู้เฒ่ายำบ่ได้ผมก็ยำบ่ได้ลุงต่อยฟัก หาเมียลุงต่อยก่อน
เออ
มาให้เด้อไปก็ได้เอา ใส่ผักชีลงไป กับใบมะกรูดครับผม บอกครับเดี๋ยวว่า อุ้ย มาพี่น้องมาลาบก้อยครับฟักดีๆ ก้อยผมๆหน่อย
พ่อครัวมันกระทรวง
เอาได้บาน
ใส่พวกหอมหรือเปล่า
ใส่ดิลูกเอาสิมึงเนี่ย แซ่บไปแซ่บบ่แซ่บว่าบ่แซ่บเลย
ชลบุรีอยู่หั่นมีสองคนอยู่นี่
จืดบ่หรือจังได๋
บ่คุมเลยวะ
บ่
ใส่อีก
นี่
แซ่บแล้วแซ่บแล้วแต่ว่า
ขาดขมนึง
อันนี้ขม
ปาด
อันนี้มันดีนบ่นี่ฮะ
แม่นแม่น
ก็บ่ขมอ่ะ น้ำใสๆบ่
ผมบ่ซื้อเป็นขวดมา แล้วบ่ขม
เมื่อกี้ใส่แล้ว อันนี้อีกดอกหนึ่ง
บ่ขมอีกโอ้ยปานนั้นขมแล้ว
ผมคักเลยมันแซ่บ ก็แต่ว่าแซ่บเนาะลุงเนาะ
ผมซื้อรถใส่เลยบ่ล่ะ
ใส่แล้ว
ได้หลายแล้วเด้ผงชูรส อย่างนี้กับผงชูรส
ตัวแซ่บเด้อบัดนี้เอาตรงเด้อ
อืม
ขมอยู่
เขาได้แล้วบัดนี้
บ่
ไม่งั้นบ่ขม แซ่บแซ่บ
ลุงผมคิดว่าเป็นลุงตัว
พอแล้ว
โอ้แน่นอนแน่นอนโอ้ มันเป็นจังไดลุงเนี่ย
อืม
โอ้ย คุณโอ้พ่อใหญ่มาซีมเฮาเด่น พ่อใหญ่สีเฮา ว่าฟักแหลกปดว่าตัวกระแสบพ้น
คักเด้
เป็นไง
คักขนาดได้บ่ยีในดวงเนี่ยบ้านเฮา
แซ่บบ่
แซ่บเบิดเท่านั้น
เฮ้ยฝากถึงพ่อใหญ่ได้ดวงไว้ที่ครับ
ซิมเบิ่งฝีมือแก้วข่อยแง่งแม่
บ่น่ะ
บอกให้ อีหลี
แก้วลุงต่อย เอ้ย
มึงถือเลย
มุ่นแล้ว
ต่อยบ่เอิ้นแม่ลิ้นมากินนำ
โอ้ยเบิ่งนี่มัน มักพ่อใหญ่สีเราจุนี่แหละต้องมีจุนี่เว้ยเนาะในพานบ่แก้ว
แก้ว
พุ่นแล้วแก้วว่าซั่น เอาหลายบ่พ่อ หยอกปูกันหยอกปูซื่อๆ ลาบก้อยแจ่วครับผมเนื้อย่าง อันนี้ลาบสุดตัวนั้น ย่างเนื้อพี่น้อง ย่างเนื้อหมักเรียบร้อยแล้ว
แต่เหนียวแท้ เหนียวบ่
แซ่บมันเด้มันแซ่บๆบอกคำเดียวว่าบ่ต้องห่วงเลย แซ่บแน่นอน
แต่เขาไม่กิน ก็ซื้อหมูมานำแน่
เนาะ บ่มีไหมสินพี่น้องเอ้ย ว้าว ช่างน่ากินมากเลย
ยำได้อยู่บ่
ยำได้อยู่พี่น้องเอ้ยสงกรานต์ปีหน้าก็40แล้วนี่หว่าโอ้บ่อยากบอกเรื่องอายุอายคน บ่อยากเก่า เฮ้ย โอ้ยพี่น้อง มันหยอกมันยั่วๆเข้าหน้าได้บ่บอกอย่างนี้ตาคงก็จะเข้าใกล้เลย โอ้ อ๋อลองซอยเบิ่งกันนะพี่ ลองนะซ้ำนี่ละมันมาลุง ซ้ำนี่แล้ว เอาลองดูลุงมักเอา โอ้คือคำนี้ก็นวงแต่ว่า เป็นได้พันบ่ กวนวันผู้ตั้งผู้นวล ได้วันพี่น้อง
ได้ล่ะ ครับบ่
ครับผม
โอ้
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ นะเดี๋ยวผม เดี๋ยว
มาเลยครับพี่น้องอยากกินหยังพอลองก็จื้อให้เยอะให้
โดยเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก
แซ่บครับแต่ขออย่าใส่ผงชูรสหลายก็พอละ
โอ้ยเนาะ
พอลองให้มันสุกก่อนนะ
ได้ครับ ทอดหมูเมียกิน
หมูขาว เขาโป๊บอะ มักเข้มยังอ่ะ
แซ่บ
เอาเข้มๆนะ
มื้อนี้ครับมันคือขอปูครับขอใครครับ
พอลองอยู่ลูก
ดีครับ
หลงดีดีเฮ้ยน้ำตาจระเข้ไหล
กินครับนี่ไง
บอกมันคำเดียวเลยลูก มันจำได้
อันมื้อคืนนี่อยู่ในงานหมอลำติ
ครับ
แม่ค้าลูกชิ้นว่าหยังเกาะ
แม่ค้าลูกชิ้นบอกว่าเต้นให้เบิ่งเนี่ยครับ
บอกว่าพันตีเต้นให้เบิ่งแหน่
แม่นครับ
แล้วเป็นหยังที่นี่เขาให้หยัง
บ่ครับบ่ครับ
เอาบ่ให้หยังติ <laughs> บ่บอกว่าเต้นให้เบิ่งแหน่ซื่อ
แต่ผมบอกว่าบ่ครับ
ๆอ๋อเขาว่าสิให้ลูกชิ้นน่ะบ่
แม่น
ออมเนื้ออีกครับ
ทันได้แล้วบ่เมนูมื้อนี้
โอ้
ว่า
ทอดเนื้อย่างเนื้อก้อยเนื้อซอยจุ ทอดหมูให้คุณครู
อยู่กันซ้ำหาคนนี่
โอ้ยปวดแล้ว แซ่บพี่เอา รากผักชีใส่ลงไป
ต้มบ่
บ่อ้อมนี่แหละนี่การอ้อมนะครับ มันจะมีขี้เพี้ย ขี้เพี้ยอ่อนขี้เพี้ยแก่ ใส่ลงไปเลย
ต้องขาวนี่มันก็เต้นอยู่
ดอกสองอีกครับโอ้โหผงจากจาก
ค่อยเอาเสียเพิ่น
เสีย
บ่มีเราเราบวชเองมีเดียว
สองดอก ช่วยไปเสียมากคุณ
โทรศัพท์แบตมันก็มีไปนั่งกดไลค์เจ้าเนี่ยโทรศัพท์แบตเขา
บ่จงหลายคนที เอาพี่น้องทอดหมู
ไหลน้ำกระบทัน
เอา
หนึ่งกินหมูคนหนึ่งกินเนื้อนี่แหละ
แบตโทรศัพท์ไว้
น่ากินนะ
ใส่มาดูแลเจ๋งเขาวิ่น
โอ้เขาก็วิ่นนึกกันนั่นละเอ้ยจะได้
โอ้ย
เป็นคนหูผู้ดีคือแท้
เฮ้อ
มือนี่คือเป็นคนหูผู้ดีคือแท้
ว่าสิไปอยู่สิไปอยู่ไปเนี่ย
บ่แม่นหยังดอก เต้นหลายหลายแล้วเมื่อยแล้วก็เฒ่าแล้ว
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
มาปีนี้เป็นแปลก
แต่ว่าที่6ที่7เมื่อยไหมบ่หาวคนได้เด้ปีนี้
ยังก็
บ่หาว
มาปีนี้มันสุดแล้วแปลกๆอีกหน่อยว่าเป็นคนหูผู้ดีวะ
เมาอยู่มือนึงถนนสงกรานต์
บ่ปานใดวะ
เมามือถนนสงกรานต์
ที่มันตก เข้มตัวแซ่บ เข้มเลยล่ะ คือหมูเขาแซ่บ เข้มบ่
บ่เข้มดอก กินนำเขาได้อยู่ แต่ว่ากินเดี่ยวๆ บ่ได้
บ่
แซ่บ
ได้แซ่บบ่ ปลูกคู่บีให้ ฮะ แซ่บบ่
แซ่บ
เข้มไปหน่อยบ่
คนร้อยอะทอด อันนึงอเล็ก พ่อบอม แล้วก็พ่อแจ็ค แล้วก็พ่อแม็ก พ่อเราไม่ได้ไปหรอกเด้อ
เป็นหยังอะ
พ่อเราอยากคุยคู่มันแม่นบ่
โอ้ยเนาะ ใส่เลย
ออม ออม ออม
นั่นผมทอดอันนั้นน้ำเลย
เฮ็ดแนวกินก็ 5 โมง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มทันได้แล้วเด้อจ้ะ
เดี๋ยวนะ
เบิ่งเตานะ
โอ้ย สิละพี่น้อง มันบ้านแซ่บ ใส่ผักลงไปเลย ใบชะพลู ใบมะกรูด มะเขือ ใส่ลงไป อ่อมเนี่ยพี่น้อง หรือว่าผักอีเลิศเราบอก โอ้ย บ่ต้องห่วง แซ่บ
แซ่บตาย
ใส่ลูกโดดลงไปเลย มันแบบว่าสุดๆ แล้วนี่พี่น้อง
โอ้ย น้ำมันหลายโพด โอ้ เขาท่าอยู่ว่ะ
อะไรก่อน ผ่านเลยบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ ผมบำลำมึงหน่อยไหมเนาะ
เลย
ข้าวต้มไปโดดมันสิเนื้อ มันสิหยาบหน่อย
ก็ครับแซ่บ
โอ้ย ก้อยเนาะ ก้อย อ่อม ทอด หมูทอดเนื้อ แซ่บ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นี่มันอ่อมแซ่บเนาะ เป็นเนื้ออย่างวะ เนี่ยติดมันหน่อยเนาะ แต่มันไปโดนก็แข็งมา
จักบ่ตรง
โอ้ย บอกงามอยู่
อันนี้คือก้อยเด้อพี่น้อง ใส่ลงไป
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บก้อย ข้าวกันตีทอดอะไรวะ
แซ่บ ไปอีก อ๋อ เป็นหยังเกาะ
โอ้ย
ตึง ตึง ตึง
แซ่บ แซ่บ มากับลูกต่อยสองคน มาลุงมา
พกคุมไฟดีๆ
ผู้ทอด
โอ้ย เขานี่แม่งปวดเดียวเลยว่ะ
ผู้ทอด ผู้ทอด
คุณพ่อครัว
หมูตกไปแล้วชิ้นหนึ่งละ
โอ้ย
เห็นมันตกดิ
คนอยู่ดูสิกระโดดออกแล้ว
เฮ้ย
มันก็กระโดดได้
กิน
โบ้ไปทั่วที่ไว้พันปีก็ได้
เอาตรงนี้
ว่า